ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอิจิโกะขึ้น 5 ดาวนะครับผม
面白い。もっとビビらせてやるよ。
อิจิโกะฮอลโล ซึ่งผมต้องการทั้งหมด 150 เศษนะครับผม ซึ่งผมมีเศษแดงทั้งหมดอยู่ 115 เศษ ก็คือผมจะต้องมาหาอีก 35 เศษนะครับผม ก็เปิดไปเลยครับผม เราต้องเปิดเกินอีก 15 เศษเพื่อจะเอาไปปลดล็อกตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
冗談じゃないっすよ。俺は2 番隊副隊長っすよ。
ตรงโซ่ต่อสู้ครับผมใช้ ซึ่งที่ผมมาลงทุนตัวนี้เพราะว่าแบบ
私はもう少し背が低かった方が。
ถ้าที่ผมไปดู skill คร่าวๆนะครับผมไอ้เจ้าอิจิโกะร่างสมดุลนะครับผมที่มัน
走れ
ปลดอะไรอะ
板雲。
ไม่รู้อะครับที่มันเป็นตัวส้มๆแล้วมีโซ่กับแขนนะครับไอ้ร่างนั้นคือเขาเรียกว่ายังไงอะมันแรงนะครับแรงถ้าเทียบกันร่างไหนแรงกว่า
マユリ様、どちらへ？
ผมว่าค่อนข้างมาพอกันนะครับผม แต่ว่ากฎในการใช้ skill จะแตกต่างกันอยู่นะ ก็คือในร่างเนี้ยครับผมมันจะแรงก็ต่อเมื่อ
俺はな、こわもそれがこれだ。ナオ・ディアブロ。ブラソ・イスキエルダ・デル・
อะไรก็ไม่รู้อะครับผม โอเค
ディアブロ。
เปิดปีกครับผมไอ้เจ้าร่างเนี่ยครับ มันจะแรงตามจำนวนเผ่ามังกรฟ้านะครับผม
ぶっ潰せ
<laughs> เรียกซะเป็นเผ่าสายนะครับ
ゲガサマラ。
คือยิ่งมีสายมังกรฟ้าเยอะก็จะยิ่งแรงนะ โอเค พอหรือยัง 35 เศษยังครับผมดูก่อน อยู่ไหนวะ เอ้าหาไม่เจอครับแป๊บนึง อีโกฮอลโล where you นี่ผม 34 เศษ ขาด 1 เศษเหรอ
ずいぶん余裕。
รู้สึกเหมือนจะขาด 1 เศษนะครับ เดี๋ยวขอหาก่อนนะ นี่ครับ กล่องนี้ แล้วก็มาเปิด ดวงดี นั่นแหละครับ ดวงไม่ดี เฮ้ย ขาด 1 เศษ หาจากไหนเนี่ย คิดออกแล้วนะ พรุ่งนี้ผมเปิดอีก 2 ครั้งนะครับผม โอเค โอ้โห เรียบร้อย ดวงดีอยู่
相変わらず呆れるぐらい脳みそのゆる。
แค่นี้เราก็น่าจะทำขึ้น 5 ดาวได้แล้ว ซึ่งเหตุผลที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่า ไอ้เจ้าละไอ อิจิโกะร่างสมบูรณ์อีกร่างหนึ่งนะครับผมว่ามันก็เก่งนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าร่างนี้มันจะค่อนข้างอึดกว่านะครับร่างนั้นคือแรงอย่างเดียวไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะ ร่างนั้นข้อดีของมันเลยคือมันจะ ulti ได้บ่อยกว่านะครับเพราะว่า
面白い。もっとビビらせてやるよ。
มันมีฟื้นฟู fury นะครับ แต่ว่าร่างนี้ไม่มีฟื้นฟู fury
面白い。
มีแต่ลด fury นะครับผม ulti ก็จะถี่ได้น้อยกว่าแล้วร่างนั้นก็คือแรงต่อเนื่องได้มากกว่า ร่างนี้จะแรงแค่ครั้งแรกๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมต้องทำยังไงก่อน แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันเพิ่มมาค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าแต่ก่อนนะครับมันไม่มีกล่องแพ็คพวกนี้นะครับผมรู้สึกเหมือนมันเพิ่งเพิ่มเข้ามานะ ซึ่งเป็นแพ็คที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าทำให้เราอัพได้ง่ายมาก
ずいぶん余裕じゃねえかよ。
อันนี้เป็นสายวิ่งนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยดีเลย เพราะว่าสายรองเท้าครับมันมีเยอะนะผมอยากได้สายดาบนะครับเอามาแก้ทางสายรองเท้าได้ โอเค แล้วพอเราได้กล่องแบบนี้มาต้องใช้ยังไงต่อกดเลย น่าจะประมาณนี้นะ โอเคผมก็ไม่เคยได้เลยนะครับกล่องนี้
面白い。もっとビビらせてやるよ。
นี่ก็เป็นตัวแรกที่ผมอัด5ดาวตั้งแต่วันแรกนะครับ เข้าไปได้ไหมไม่ได้โอเคครับผมใช้นี้ไปก่อน ซึ่งหลังจากปลุกตื่นอาวุธมันจะเพิ่มสถานะกระหน่ำนะครับซึ่ง สถานะกระหน่ำมันจะทำให้อันตีได้แรงขึ้นนะครับถ้าศัตรูเลือด เขาเรียกว่าอะไรเลือดมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป test กันนะครับผม ซึ่งผมจะมา test ในโหมด CDT นะครับเพราะว่า damage มันจะเวอร์นะครับ โอ้เฮ้ย bug เหรอ เดี๋ยว อ้าว CDT bug อะไรเนี่ย โอ้มัน bug ฮัลโหล อาจจะต้องรีเกมก่อน เดี๋ยว ฮะ <laughs> ฮะ What โอเคนะครับขออนุญาตรีเกมก่อน <laughs> What มีบั๊กด้วยเลยว่ะ อิจิโกะ5ดาวก็มาพูดกันต่อแล้วกันนะ ซึ่งอิจิโกะร่างบทร่างดาบไอ้ดาบอะไรนั่นนะ ร่างที่มันสู้กับไอเซนนะครับร่างนั้นคือเล่นคีจะแรงมากๆนะครับเพราะมีทั้งเพิ่ม damage คี แล้วก็ต้องเล่นกับทีมที่เป็นสถานะ debuff นะครับผมตามความเข้าใจผมคือต้องเป็นสถานะ เลือดไหลพิษไฟไหม้นะครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ โอเคครับเรามาเลือกกัน โห ดูไม่ค่อยดีเลยนะ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ โอเค ได้อยู่ ก็เราจะมาดู damage ก่อนตอนที่ยังไม่ได้ปลดอาวุธกันนะครับผม ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปครับผม นะ โอเคนะครับ มา แล้วก็ ปิด auto ไป ก็ก่อนที่จะปลุกอาวุธนะครับ damage จะอยู่ที่ อันนี้แบบไม่ติดคีย์เลยนะครับ 400,000 โอเค แล้วเราเคลียร์ทิ้งไปก่อน อุ้ยแพ้เนี่ย โอเคครับ ยังอิจิโกะแบกอยู่ ซึ่งผมก็ไม่น่าจะเอาอิจิโกะร่างสุดท้ายขึ้น4ดาวนะ น่าจะเอาแค่2ดาว เพราะว่าผมก็ใช้ตัวนี้ไปแล้วนะ มันก็เก่งคล้ายๆกันนะครับผม โอเค damage อยู่ที่ 400,000 แบบไม่ติดคลีนะ เดี๋ยวเราไปปลุกอาวุธครับผม
相変わらず呆れるぐらい脳みその緩い野郎だ。
หายไปไหนแล้ว โอ้ไม่ เจอแล้วครับผม เอ้ยผมลืมอัพตรงนี้ โอเคไม่เป็นไร อัพไปเลยเลยละกัน แล้วก็มาปลุกอาวุธนะครับผม โซ่ผมยังใส่เป็นโซคีอยู่เพราะว่ายังไม่มีของ ยังไม่มีโซ่ดีๆมาใส่นะครับผม โอเค ปลดไปให้หมด ก็หลังจากปลุกอาวุธมันจะเพิ่ม damage แล้วก็ได้สถานะกระหน่ำมานะครับผม ซึ่ง ตามความเข้าใจของผมนะ เขาก็ไม่อธิบายอะไรไว้ ผมถามเขาก็ไม่ตอบด้วยแอดมินอ่ะ เขาอ่านนะครับ แต่เขาไม่ตอบ โคตรดี โอเค damage 400,000นะครับ แล้วเรามาดูครับ หลังจากปลุกอาวุธแล้วจะแรงขึ้นหรือเปล่า นะครับผมจาก 400,000 ก็เป็น 800,000 นะ ถือว่าแรงขึ้นมา2เท่าเลยนะ แต่ว่าถ้าเป้าหมายเลือดมันน้อยมันก็จะไม่ค่อยแรงนะครับ ซึ่ง มันเป็นตัวละครที่ผมมองว่า มันจะเบากว่าไอ้เจ้า อิจิโกะร่างสุดท้ายนะครับผม
ランサドール・ベル。
เพราะว่า ในรอบแรกๆครับอาจจะแรงกว่า แต่ว่าในรอบหลังๆผมคิดว่าเบากว่านะครับผม เพราะว่าพอเขาเลือดน้อยแล้วสถานะกระหน่ำมันก็จะไม่ติด เดี๋ยวผมลองทำให้เขาเลือดน้อยดูนะครับ ว่า damage จะลดหรือเปล่า และการที่จะทำให้เจ้าอิจิโกะฮอนโลนะครับแรงสุดๆก็คือต้องมีทีมมังกรฟ้า3ตัวในทีมนะครับผม โอเคนะครับ ulti รอบที่แล้วอยู่ที่800,000นะเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ เราก็สับไปก่อนนะ เหมือนจะสับแรงเกินไปครับผม แล้วก็ผ่านไปรอบนึงนะ <laughs> เหมือนอิจิโกะเราจะแรงเกินไปนะครับผมคิดอยู่ โอเค เดี๋ยวเราแค่อิจิโกะตัวเดียวแล้วกัน โอ้ ไม่ได้ ulti อีกอิจิโกะโอ้ยยา โอเคครับผม เดี๋ยวสับไปก่อนนะมันจะได้เลือดน้อยกว่า
引けば老いる。
รู้สึกว่าจะต้อง 60% เอ้ย 70% นะโอเคครับผมมา แล้วเรามาดูนะครับว่ามันจะเบาลงไปหรือเปล่า มันติดคีครับผม <laughs> โอเคเหมือนเราจะต้องรออีกนะ โอ้ยติดคีอะไรอีก <laughs> โอ้มันยุ่งยากเหลือเกิน มันอาจจะแรงขึ้นอีกด้วยนะครับเพราะว่าเรา ผ่านมาหลายด่านแล้วนะยิ่งเราผ่านด่านแล้วเราเอา skill ที่มันทำให้แรงๆขึ้นมันก็จะแรงขึ้นนะ โอเคครับผมแถวบน มันจะติดคีเพื่ออะไรครับผม มันจะทดสอบไม่ได้แล้วอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ทดสอบยังไงดี ติดคีไม่พักอย่างนี้ ท้าทายและขีดจำกัดกันแล้วกันนะครับ เอามาแทนเป็นเคนซีนะครับแล้วก็มาใช้เป็น คอนี้แทนนะ ถ้าจะให้แรงต้องเอามาซูมาโต้ใส่ด้วยนะครับผม โอเค อย่างนี้ก็น่าจะทดสอบได้อยู่เหมือนกันนะ แต่มันจะอึดไปหรือเปล่าคำถาม เนี่ยทดสอบแบบเอาให้ไม่ติดสถานะกันหนำนะครับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแถวไหนจะไม่ทำไว้นะ ก็ไม่มีสักแถวนะครับผมเพราะว่ามันสูงมากโอเคเอาเป็นแถวบนแล้วกันนะ มันไม่ได้อะ โอ้แล้วผมจะทดสอบที่ไหน อ่ะผมให้ดูก่อนละกันนะครับผม
相変わらず呆れるぐらい脳みそのゆるい野郎だ。
ว่าสถานะกระหน่ำของมันคืออะไร เนี่ยครับ มันจะเขียนไว้ว่าสถานะกระหน่ำนะ อ้าวอ๋อ นี่ไง พอปลุกอาวุธแล้วมันจะบอกอยู่นะครับ นี่ ก็คือถ้า HP ปัจจุบันสูงกว่า 70% สร้าง damage ใส่เป้าหมายเพิ่มเติม หากโจมตีเป้าหมายนะครับ ก็คือถ้าเราโจมตีเป้าหมายที่ มีเลือดมากกว่า 70% มันจะทำแรงเพิ่มอีก 60% นะครับผม ซึ่งมันจะแรงในช่วงแรกๆ แต่ถ้ามันเจอแบบ ทีมยื้อทีมถึกนะครับผม อาจจะตียากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทีมถึกเวลาเลือดน้อยๆ มันจะเด้งเลือดเยอะ เลือดมันก็ไม่ถึง 70% หรอกครับ แต่ว่าอิจิโกะร่างอีกร่างหนึ่งนะครับ มันแรงตาม debuff นะครับผม ก็คือถ้ามีติดเลือดไหลติดไฟไหม้อะไรพวกนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะทำให้ damage คีแรงขึ้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ก็เป็น damage ธรรมดาของแรงขึ้นเลยนะ ซึ่งมันจะแรงได้ง่ายกว่านะครับผม แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือมันจำเป็นต้องมีสถานะเลือดไหลนะ หรือไม่ก็สถานะอะไรก็ได้ แต่ตัวมันเองสร้างสถานะไม่ได้ ก็คือมันต้องพึ่งพาตัวอื่น แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยครับผม ขอแค่มีทีมที่เป็นเผ่ามังกรฟ้านะครับ ก็จะคล้ายกับอุนคิล่าที่จะต้องใช้ของ ทีมเต่าดำนะครับผม นี่ครับผมทุกๆ1ตัวนะครับ มันก็จะเพิ่มมา 5% นะ ซึ่งทำให้อันติได้แรงมากๆในรอบแรกนะครับผม ก็เอาไปประมาณนี้ก่อนนะ ว่าจะมาให้ดูความแตกต่างแต่ก็ไม่ได้ดูนะ อาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมอัพดาวด้วยนะ แล้วโซ่ต่อสู้ก็ยังไม่ได้ปลด อาจจะปลดพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับผมดูก่อนอีกทีนึง ก็สายฟรีต้องอดทนนะครับผม คนเก่งๆมีตั้งเยอะ อ๋อ ขออวดหน่อยครับผม <laughs> อันดับ1ครับผม อันนี้คือเลเวลนะครับผม เลเวลผมเป็นอันดับ1ของเซิร์ฟ ก็น่าจะต้องควรดีใจนะครับผม เพราะว่าเราเป็นสายฟรี คนนี้เขาก็เติมนะ โอ้โห เขาปิดของด้วย เขาเปิดมาแค่อีจิโกตัวเดียว โอ้โห คนนี้ก็ถือว่าปั้นสุดนะ ปั้นแค่แป๊บเดียวพลังไป 70,000 แล้วอะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาปั้นกันต่อนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ